แม้ช่วงนี้ดราม่าจะเริ่มซานะครับแต่ว่านักร้องหนุ่มหน้าหล่อพ่วงตำแหน่งคุณครูอย่างครูเต้ย อภิวัฒน์ก็ยังโดนชาวเน็ตตามแขวะตามแซะไม่เลิกครับเพราะว่าล่าสุดครูเต้ยโพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับข้อความว่าช่วงปิดเทอมยาวนักเรียนจะคิดถึงคุณครูไหมนะแต่ประเด็นดราม่าเกิดตรงที่มีเพจดังเพจหนึ่งนะครับแคปภาพที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ครูเต้ยว่าคิดถึงค่ะแค่ครูมาสอนหนูก็คิดถึงแหละด้วยรักเอามาแชร์ก็ยิ่งเป็นการจุดประกายให้ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แซะถามในเพจกันแบบยกใหญ่อาทิเช่น คอมเมนต์แรกนะครับจะเปิดหรือปิดเทอมก็เห็นครูเต้ยว่างอยู่ดีคอมเมนต์ที่สองครูเคยไปสอนหนังสือด้วยหรอคอมเมนต์ที่สามนะครับไม่ว่างค่ะตารางคอนเอ้ยตารางสอนแน่นเอียดคอมเมนต์ที่สี่นะครับถามงี้ดีกว่าครูเคยไปสอนไหมคะแรงทีเดียว
โอ้โหแหม นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ยังมีอีกหลายคอมเมนต์เลยที่เข้ามาโพสต์แขวะครูเต้ย จากกรณีก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดดราม่ารักซ้อนใหญ่โตฟูมฟาย จนลามไปถึงการที่ชาวเน็ตสงสัยในการทำหน้าที่การเป็นครูของครูเต้ย ถึงขั้นเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้เลยทีเดียวนะคะ